ระบุค่ะว่าในค่ำคืนก่อนการเลือกตั้งหรือว่าคืนหมาหอนนั้นไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะ ขณะเดียวกันก็มั่นใจว่าการเลือกตั้งนั้นจะมีความเรียบร้อย โดยหลังจากปิดหีบประมาณ 1-2 ชั่วโมงนั้นก็จะทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ โดยบรรยากาศที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายอภิชาติสุขคานนท์ประธานกกต.ได้เปิดศูนย์แถลงการการเลือกตั้งโดยระบุค่ะว่าขณะนี้กกต.มีความพร้อม 100% ในทุกหน่วยเลือกตั้งกว่า 9,000 เขตทั่วประเทศ โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยดี และยังไม่มีรายงานเหตุการณ์ความรุนแรงในคืนก่อนวันเลือกตั้ง ซึ่งหากพบว่าพื้นที่ใดมีการทุจริต ก็ให้กกต.จังหวัดส่งหลักฐานมายังกกต.กลาง ภายใน 30 วันนับจากนี้ โดยมั่นใจว่าประชาชนจะไปใช้สิทธิ์กันโดยไม่มีการทุจริต ส่วนการนับคะแนนหลังปิดหีบเลือกตั้งในเวลา 15 นาฬิกา คาดว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมง ทุกหน่วยจะสามารถนับได้ทันที และน่าจะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง ก็จะทราบผลทุกพื้นที่อย่างไม่เป็นทางการค่ะ
ทางด้านของนายประพันธ์ นายกวิทย์ กกต.ด้านบริหารงานเลือกตั้งได้เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและตรวจสอบความพร้อมของหน่วยเลือกตั้งที่ 17 แขวงเสนานิคม เขตจตุจักร โดยเปิดเผยว่าสถานการณ์คืนก่อนวันเลือกตั้งจนถึงเช้าวันนี้ยังไม่ได้รับรายงานความผิดปกติ แต่จะมีในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ที่ได้รับแจ้งว่ามีการจับกุมการขนเงินซื้อเสียงที่จังหวัดมหาสารคาม มูลค่า 390,000 บาท ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
สำหรับจังหวัดที่มีน้ำท่วมก็ได้จัดเตรียมเรือท้องแบนและรถบรรทุกเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์แล้ว และได้มีการย้ายหน่วยเลือกตั้งในจังหวัดสุโขทัย 8 หน่วย จังหวัดน่าน 2 หน่วย ส่วนที่จังหวัดปทุมธานีพบว่าบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งถูกดึงออก ซึ่งก็คาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องการสร้างสถานการณ์ธรรมดาค่ะ ส่วนการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นนายประพันธ์คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกับการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน เนื่องจากแต่ละเขตมีหน่วยเลือกตั้งจำนวนมาก ต่างจากการเลือกตั้งล่วงหน้าที่มีเพียงเขตละ 1 หน่วย ส่วนข่าวที่มีการแจกเงินให้เจ้าพนักงานในเขตราชบูรณะยังไม่ได้รับรายงานค่ะ